ครับสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับ เป็นตัว TRD นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็น ตำแหน่งในการติดตั้งตัวลำโพง midrange นะฮะ รวมทั้งตัวลำโพงนะฮะ ที่มาจากทาง dealer นะครับ ก็เป็นไซส์ หก นิ้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดนี้นะครับ ออกมานะครับ เอาลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไป นะครับ รวมทั้งมีการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะฮะพวกนี้นะครับ นะฮะพวกนี้ความถี่พวกนี้นะฮะเวลาลำโพงทำงานปุ๊บมันก็จะเกิดการนะฮะ การสั่นกระพือนะฮะมันก็จะสร้างความถี่อีกความถี่หนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งความถี่พวกนี้เราไม่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะแบน eject ออกไปนะครับ แล้วทำการ damp เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะฮะและขั้นตอนในการ damp นะฮะ damp แบบไหนที่ได้คุณภาพออกมาได้ดีนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับในส่วนของประตูชุดที่สองนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการถอดลำโพงออกมาแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตนะครับว่าลำโพงที่มาจากทาง dealer นะฮะก็เป็นลำโพงตัวสองทางนะฮะ นะฮะก็เป็นตัว mid นะฮะแล้วก็ตัว high นะครับอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ โครงสร้างก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับรวมทั้งมีการเเจาะนะฮะเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะเจาะฝัง tweeter นะฮะอยู่ทางด้านบนนะครับ เพื่อให้คุณภาพเสียงออกมาได้ดีนะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว spacer นะฮะ นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะทำการ damp เข้าไปนะครับแล้วก็จะบล็อกเจ้าตัว spacer อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการ damp นะฮะแล้วขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะเราลองมาทำการเปรียบเทียบดูนะครับว่าระหว่างตัวลำโพง midrange ที่มาจากทาง dealer เนี่ยนะครับ กับตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เนี่ยมันให้ความแตกต่างกันแบบไหน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวลำโพง midrange นะฮะที่มากับทาง dealer นะฮะหรือติดตั้งมากับรถ TOYOTA FORTUNER นะตัว TRD นะฮะก็เป็นตัวลำโพงของตัว เจ บี แอล นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับ ให้มีความไวที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างที่มากับ ลำโพงนะฮะที่มาจากทาง dealer นะฮะ ก็ตัว frame ก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะฮะแม่เหล็กก็เป็นแม่เหล็กเหลว นะครับ นะครับ นี่คือลำโพงที่มากับทาง dealer นะฮะหรือมากับรถนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นลำโพงเซตใหม่นะฮะ ที่เราจะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็เป็นไซส์หกนิ้วนะครับ ตัว frame ก็เป็นแม่เหล็กปั๊มนะครับนะฮะแม่เหล็กก็เป็นแม่เหล็กถาวรนะฮะไม่ใช่เป็นแม่เหล็กเออแม่เหล็กเหลวนะครับ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้งในส่วนชุดหน้าเข้าไป นะครับ ในส่วนของตัว tweeter นะฮะ ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมานะครับนะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีเป็นตัว C นะฮะเป็นตัว cut off ความถี่เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ เพียงตัวเดียว แต่ที่เราจะใส่ใหม่เข้าไปนะครับ <coughs> ก็เป็นตัว tweeter นะฮะ นะโดมก็เป็นโดมผ้านะครับ แล้วก็มีตัว passive ตัวนี้นะฮะเป็นตัว cut off ความถี่นะฮะก็จะมี L มี C นะเป็นตัว cut off ความถี่นะฮะรายละเอียดก็ย่อมได้ดีกว่า นะครับ และที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่า ขนาดลำโพงที่ติดตั้งมาจากทาง dealer นะครับ ก็ยังมีการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับ ตัววงกลมสีส้มตัวนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นมาตรฐานของทาง OverhornSound นะครับ ไม่ว่าท่านจะมาใช้บริการอะไรหรือมาติดตั้งลำโพงกับทาง OverhornSound ราชพฤกษ์นะครับ เราก็จะแถมตัว Extra Link ตัวนี้นะครับนะฮะเนี่ยหลังหลังจากที่เราได้รับการติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว Extra Link ตัวนี้ให้ฟรีนะครับ โดยไม่คิดตังค์นะครับ ถ้ามาใช้บริการติดตั้งลำโพงกับทาง OverhornSound ราชพฤกษ์ นะครับ ในส่วนตัวลำโพงนะฮะ ของชุดที่สองนะฮะก็เป็นลำโพงสองทาง นะครับไซส์หกนิ้วเหมือนกัน ตัวเฟรมอะไรก็เหมือนกันครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะฮะก็เป็นระบบของ เจ บี แอล นะครับ ก็มีเพียงแค่ C ตัวเดียวนะฮะเป็นตัว cut off เป็นตัวฟิลเตอร์นะฮะของตัวเสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนลำโพง เอ่อของตัว Power Bass เหมือนกันนะครับ ไซส์หกนิ้วติดตั้งเข้าไป นะครับ แต่ที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายตำแหน่งตัว tweeter นะฮะที่อยู่ตรงหน้าลำโพงเนี่ยเดี๋ยวเราทำการหาตำแหน่งนะฮะในการติดตั้งเข้าไปใหม่นะฮะเพื่อให้เวทีเสียงออกมาได้ดี นะครับ โดยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมาทำการเจาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดู ในให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter เข้าไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของตัว Calibrate นะฮะก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วจะต้องขึ้นลายให้เราเห็นนะครับนั่นคือแสดง นะครับว่าแผ่น damp กับตัว body รถเนี่ยมีการยึดเจาะกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งการติดตั้งเจ้าตัว passive นะฮะเห็นไหมครับการเก็บสายอะไรนะครับ นี่ก็คือมาตรฐานของทาง OverhornSound นะครับ นะครับใส่ขั้ว terminal เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวลำโพง midrange จะสังเกตจะสังเกตไหมครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว spacer เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งตัวลำโพง midrange เข้าไปนะครับ และที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ นี่คือมาตรฐานของเรานะครับ ก็คือการติดตั้งตัว Extra Link นะฮะเพื่อบล็อกนะครับ ไม่ให้เกิดการรั่วไหลของเสียงไปในแผงประตูนะครับ หลังจากที่เราทำการประกอบแผงประตูเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนในการติดตั้งตัวลำโพง midrange นะครับ ในส่วนของประตูชุดที่สองก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในการ ติดตั้งเจ้าตัว splitter นะฮะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะสังเกตครับจาก splitter ที่อยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับ นะครับ เวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการหักล้างมีขาเราบังอะไรบ้างนะฮะมันก็เป็นการเบี่ยงเบนของเสียงค่อนข้างที่จะสูญเสียเยอะ เพราะฉะนั้นเราเลยออกแบบติดตั้งเจ้าตัว splitter ไว้ทางด้านบนนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเห็นครับ การเจาะอะไรก็จะได้เรียบร้อย นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะนะการให้วิธีเสียงออกมาก็ได้ละเอียดที่ดีขึ้น นะครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว splitter ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของตัว Calibrate ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะสังเกตนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp ที่ดีที่ดีนะ แล้วมีคุณภาพของตัว Calibrate นะครับ นะครับก็จะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะ นะจะสังเกตครับมันก็จะขึ้นลายนะฮะการยึดเกาะของตัว body รถนะฮะได้แนบแน่นนะครับ รวมทั้งการเข้าขั้วสายของตัว passive นะฮะสังเกตครับเราก็ทำการยึดแน่นหนานะฮะนะฮะรวมทั้งมีการร้อยท่อนะครับ ใส่ขั้ว terminal นะฮะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวลำโพง midrange นะฮะหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว spacer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เข้าไป นะครับ และที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ ของทาง OverhornSound ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะฮะ อันนี้เราจะแถมให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ที่มาติดตั้งระบบเครื่องเสียงจากทาง OverhornSound ราชพฤกษ์ นะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังนะฮะ แล้วก็ตัว sub box เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะทำการเเปิดเป็นแผ่น ซี ดี Audio นะฮะ ให้เราได้ทำการทดสอบฟัง นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ สำหรับรถ TOYOTA FORTUNER ตัว TRD ตัวนี้นะครับ เอ่อเวลาเรามีการอัปเกรดโดยการเปลี่ยนลำโพงปุ๊บเนี่ย นะครับ มันจะมีการหักล้างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการโม passive นะครับ เพื่อให้เวทีเสียงลำโพงชุดใหม่นะฮะกับตัว mid นะฮะที่มากับทาง dealer เนี่ยให้มีความกลมกลืนกัน นะครับงั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะเรา ลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังดูนะครับ โดยการป้อนเป็นแผ่น ซี ดี Audio นะฮะของทางลูกค้านะฮะ ทำการทดสอบฟังดูนะครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนลำโพง midrange นะฮะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียด ได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบฟังดูนะครับ
为何不断在天地里索取？不明白为什么需要扬弃，为何不断的受伤又崛起？不明白为什么还是犹豫。你说世间的东西很美丽，为何深处迷雾不见东西？你说失去后会懂得珍惜，为何还未珍惜就已离去？不得不索取，也不得不去扬弃，不断的伤害，也不得不去崛起。无法不改变一切，仍将重复继续。你怎能善道成仙，忍心丢弃我在人间，独自承受隐姓埋名到今天。你怎能让我恋上了无法不？
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างได้ชัดเจนนะฟังได้น้ำหนักเบสค่อนข้างที่ดีนะครับเพราะตัวรุ่นโตโยต้าตัว FORTUNER ที่เป็นรุ่นตัว TRD เนี่ยนะครับ ตัวซับวูเฟอร์ที่มาทาง dealer เนี่ยฮะติดอยู่ที่ทางด้านท้ายรถนะฮะติดเป็นแบบ free air นะครับบางทีเราไปเค้นเบสหนักๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการกระพือนะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขเราคือเพิ่มตัว sub box เล็กๆเข้าไปด้านหน้าใบนึงนะครับเพื่อจะเสริมเบสนะฮะให้ออกมาทางด้านหน้าได้วิธีเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งเราได้มีการเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดหน้า ชุดหน้าแล้วก็ชุดหลังนะฮะสองชุด นะครับแล้วก็ทำการโม passive นะฮะให้เป็น match กับตัว mid นะฮะที่มากับทาง dealer นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับสำหรับรถตัวตัว FORTUNER ตัว TRD ตัวนี้นะครับเ, เวลาเปลี่ยนลำโพงชุดใหม่ปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหากันว่าทำไมเปลี่ยนลำโพงแล้วฟังแล้วมันเกิดการหักล้างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการโมเจ้าตัว passive นะฮะเพื่อให้ความถี่มันต่อเนื่องกับเจ้าตัวลำโพง mid นะฮะเพราะฉะนั้นการฟังเราจะได้เป็นลำโพงสามทางนะฮะฟังก็ได้มิติที่ดีนะแล้วก็ได้เบสที่นุ่มนวลเหมือนที่เราได้ทำการทดสอบฟังไปเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ใช้ตัว Fortuner ตัว TRD ตัวนี้นะครับเอ่อถ้าเปลี่ยนลำโพงแล้วยังมีปัญหานะครับ เรื่องเฟสหักล้างกันอยู่เนี่ยก็สามารถนำให้ทาง OverhornSound ราชพฤกษ์นะฮะทำการตรวจสอบและแก้ไขได้นะครับ สำหรับโปรเจกต์นะฮะในการอัปเกรดแล้วก็ modify เจ้าตัว Passive สำหรับรถ TOYOTA FORTUNER ตัว TRD อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ